สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอไก่ชนกันนะคะ นี่คือซุ้มไก่ชนนะคะ แล้วอันนี้ก็คือค่ายไก่ชน ลูกหินอ่อนนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็มาอยู่กับ ไก่ชนนะคะ ค่ายไก่ชนหินอ่อนนะคะ ก็จะมีไก่ตัวละ พันแล้วก็
หลักร้อย
หลักร้อยหลักพัน หลักหมื่นหลักแสนนะคะ แล้วก็พาไปชมกันเลยค่ะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไม่น่ามีเลย ตัวนี้ตัวนี้ ก็สวยใช้ได้นะคะ อ๋อน่ารักเป็นจริงๆนะ นี่ก็คือค่ายไก่ชน และนี่ก็คือค่ายไก่ชนของเรานะคะ ไก่ชน พันธุ์ดี มีที่นี่นะคะ ถ้าใครสนใจทักมาเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย